ที่ confirm แบบชัวร์ๆมีหกคนครับ Jackeyy
อ่ามีใครบ้าง
มี
พี่เปา
มีลุงแม็ก
ฮะ
ไปถึงนับนับทั้งหมดครับที่แบบยังแบบมีลุงแม็กไปจากัวพี่เอ็นดูเนิร์ดพี่เปาครับ
ขอบคุณครับพี่ซานดาวเยอะนะครับผมอะไรนะ
ลุงแม็กไปจากัวพี่เอ็นดูเนิร์ดพี่เปา
เอาไปสำรองสำรองให้หมดเลย
นะครับ
หมดเลยนะแล้วเราก็จะเหลือสามสี่ถูกไหม
ครับ
แล้วเราก็จะ
ก็จะมีบางคนที่แบบไม่เห็นเลยเช่น
เออว่าไป
จีซัสครับอะไรประมาณนี้
จีซัสอุ้ย
ซัดพูดใน stream เมื่อวานว่าอะไรพักสักอย่าง
นี่ผมไม่รู้อะ
พี่ซัน
ทีมอะไรอะ
เอาดีๆขอบคุณนะสิบ
แจ้งนะเอาดิแจ้งนะ
gift sub พี่ซันดาวีนะครับหนึ่งร้อย gift sub พี่ซันดาวีนะครับพี่ขอบคุณนะครับพี่ชายขอบคุณครับ
แดง
อ่าเดี๋ยวใส่
ครับผม
เก่าซะด้วยเก่าอีกแล้วเก่าอีกแล้ว
ขอบคุณนะครับ
จะพักเหมือนกันไม่ได้
ครับประนมมือด้วยนะครับผมใครได้ gift sub พี่พี่ซันดาวีก็แฮชแท็กพี่เขาด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ติดตามไว้นะครับเพราะว่ามันจะสุ่มแจกที่คนติดตามก่อนแล้วค่อยไปคนที่ไม่ติดตามนะอันนี้เป็นตามระบบของทวิตนะครับ
จันพิงว่าไงนะ
แต่ผมขอยืมที่พักไม่ไม่ใส่ผมขอยืมที่ว่าทิ้งอาจารย์ได้ไหมล่ะสองร้อยอันได้ไหมล่ะ
ก่อนก่อนไปอาจารย์ เออเออ
ไอจีบอกว่าจีจีมันก็อยากแบบพักเหรอหรือว่าอะไร
กูพิง
พิงว่าไงนะ
มาพูดเองดีกว่า
งานอยู่
ต้องให้มันพูดเองเนาะงั้นเก็บไอจีไว้ก่อนเลย
ก็ที่แบบ confirm จริงจะมีหกครับที่หายไปเลย
หกคนโอเคก็เป็นสามห้าลุงแม็กค้างไว้สล็อตหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
สามห้าอีกห้าคนมีใครแนะนำปะห้าคนเนี่ยขอดูตัวหน่อยดิมีคนแนะนำปะมีใครมีเพื่อน
มีน้องหนึ่งชื่อไอแบ็ค
จูวอนจะได้เคลียร์นี่
เดี๋ยวความ
ไอแบ็ค
ไม่
จูวอนครับ
เดี๋ยวความสัมพันธ์เดี๋ยวเดี๋ยวความเออ
ไอเจ
เดี๋ยวความสัมพันธ์กับประชาชนคนอื่นมันจะเสียหรือเปล่าจูวอนเลยพี่โอ้ย
กูติดบินไทยโทรเรียวนี่เพื่อน
พี่สัน
สี่ห้าสองศูนย์ห้าหก
ใครเจ
ขอบคุณหนึ่งหมื่นบิดจากพี่ซันนะครับพี่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะฮะ
โอ้
ขอบคุณครับ
ชื่ออะไร
เข้าใจนี่เราหรือเปล่าโคอีเก่าอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
เรียกมาดูตัวดิเรียกมาดูตัวดิเรียกมาดูตัวดิ
ใจเรา
ไอไอวินนี่เคยอยู่สิงห์ดิสิกวะ
ให้มึงแนะนำนี่คือเขาอยากมาหรือเปล่าไอ้ที่มึงแนะนำเนี่ย
มึงคุยมาก่อนนะมึงต้องไปคุยมาก่อนนะโอ้ย
มึงเอามาอีกแล้วเหรอ
พี่ซันเนี่ยนะพี่เอาดีๆใส่ไม่หยุดเลยหรือไงล่ะ
รอบที่แล้วก็ สองคนเนี่ย
เอาไปช่องไปเลยได้ไหมเอาไปแบ่งกันเลยเนี่ย gift sub gift sub เนี่ย
ใจนี่กับเรา
บิงบงบิดเอาช่องไปเลยเอาไปแบ่งกัน stream คนละวันแล้วกันนะเอาไปเถอะ
พี่ไทยพี่มีเหรอ
ฝากทำงานแทนด้วย
ตัวเด็ดเลยนะถ้ามากับพี่อ่ะ
พี่เป๊ปพี่เป๊ปผมขออะไรอย่างได้ไหมพี่โอนให้ผมหน่อยสองพันห้า
พี่ติดบิน
แหลมแหลมในสายตาผมเยอะนะน้องพี่ไง
ที่ติดตอนนี้
ที่หนึ่งที่สองนี่มาทุกเดือน
แสนห้า
แหลมตลอดเนี่ยแหลมนี่คู่เลย
ขอบคุณนะครับผม ที่หนึ่งที่สิบเนี่ยโอ้โหของจริง
ไม่ใช่พี่
เราเล่นเราเล่น
ไม่น่ามี
นะครับ
พี่เจ
ขยันอุ้มไงพี่ยูขยันอุ้มไง
ถ้าถ้าเป็นพี่โนเดี๋ยวขอลองต้องรอคุยกับลุงก่อนพี่โนนี่ต้องรอเลยเป็นเคสเคสเคสที่ต้องรอ อันนี้กูให้คำตอบไม่ได้ พี่โนต้องเป็นคนที่รอ ไม่ได้อยากไม่ไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าไม่อยากให้แกเข้านะแต่ต้องรอลุงก่อน
ครับพี่ไทยพี่เป๊ป รู้มาก
มึงไปคุยให้รู้เรื่องก่อนดิมึงไปคุยกับน้องให้มันรู้เรื่องก่อนดิแล้วค่อยมาเดินหาพวกเราไอ้เหี้ย จูวอนเดี๋ยวมันจะตัดไอ้นี่ทางธุรกิจเราหลายๆอย่างนะพี่ถ้าเราเข้าแก๊งอะเรื่องผับเรื่องอะไรเรื่องปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ย
อยากได้มันกูอยากได้ตังค์มัน
อ๋อฮะ
เออพี่สมพี่สมพี่สม
ฮะพี่น้องชายมันยืนอยู่นี่นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออ
ไม่ไงถ้าพี่ชายให้มันบริหารตรงนั้นไปผมชอบบริหารสงครามอยู่แล้วผมชอบสงครามอ่ะ